อำเภอเชียงยืนค่ะ
เรียนบ้าง
อันนี้อำเภอเชียงยืนเด้อค่ะเด้อนี่อุ้ยค่ะมีแต่สวยๆงามๆเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นมานั่งรอถ่ายแบบ โอ้บ่แม่นถ่าย <laughs> รอขบวนแห่ค่ะ
ขบวนแห่
ค่ะ มีแต่สาวซ้ำน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวซ้ำน้อย
สาวเหลือ
อันอันอันนี้ก็เป็นไอ้นั่นเดียวกันบ่จ้า
เดียวกันค่ะ
ค่ะเชียงยืนเนาะ
กันค่ะ
ค่ะ โอ้ เชียงยืนเชียงยืนเนาะจ้านี่นี่นี่ป้ายเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันจะรวบเงินเลยมันบ่ไหวก็เลยต้องเอา
นี่อ่ะ ค่ะ ค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ ค่ะ คุณแม่เพิ่นเนาะมานั่งรอแต่งตัวสวยๆงามงามค่ะ เป็นนางฟ้าพู้นล่ะมื้อนี้โอ้ งามคักงามแน่ค่ะ
ค่ะ
มารอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ มารอเดินแห่ทำพิธีเปิดเนาะค่ะหนึ่งร้อยหกสิบปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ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 
อันนี้ห้องเขาไป
ค่ะ
ค่ะ เพราะบางที่เขายังไม่
สวยๆงามๆนี่
บางที่เขายังไม่เริ่มแจกเขาจะรอแจกหนางาน
เพิ่น
ให้นายเห็นซะก่อนนะว่า
เพิ่นก็มีอ่าพัดลมเพิ่นฮ้อนเนาะก็มีพัดลมส่วนตัวพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยค่ะ
นั่งรอขบวนค่ะ
ล้อขบวนล้อขบวนจ้ะค่ะล้อขบวนเนาะ
ตัวนี้เป็นจุดน้ำดื่ม
ค่ะ เอ่องานอ่าจังหวัดมหาสารคามร้อยหกสิบปีเนาะค่ะ ค่ะ เนี่ยแล้วเมืองเอาโลดร้อยหกสิบปี เพิ่นก็ยังสวยๆงามๆกันอยู่หู
สาวเหลือหน่อยสาวเหลือหน่อยค่ะ
ย <laughs>
ร้อยกว่าแมน
ตั้งหลังยังแม่น
อันข้างหลังยังแมนค่ะ
จ้ะจังหวัดมหาสารคามเขาร้อยหกสิบปีแล้วพ่อแม่พี่น้องละเมืองค่ะ
อันอันร้อยห้าสิบเนี่ยมากว่าแต่งให้มากร้อย
ค่ะ สาวๆเขาก็ยังสวยๆงามๆอยู่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องค่ะ
อีกสิบปี
ค่ะ ทักทายเนี่ยเป็นหยังทักทายอัน เอฟ ซี เพิ่นเนี่ยเป็นหยังจ้า
แม่แม่พ่อ
จ้าค่ะเอาคุณพี่ คุณพี่ทักทายนะคะ
ยิ้ม
ยกมือบายบายให้ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นแหน่
ยิ้มให้หน่อย
จ้าค่ะ ค่ะ
ยังเกาะดอกไม้บาน
<laughs>
เจ้ายางมาไก่มันเจ้าเริ่ม
ค่ะ
แม่มาแต่ใส่
งานแข็งงานแข็ง บ่พูด
คุณพี่คะคุณพี่ทักทาย เอฟ ซี ทั้งบ้านนะเป็นอย่างค่ะยกมือขึ้น ค่ะ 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 ยกมือขึ้นนะคะ ค่ะ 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 อุ้ยสวยๆงามๆเนาะสาวจังหวัดมหาสารคามคุณพี่ทั้งสองยกมืออันค่ะ ค่ะอุ้ย งามค่ะงามแน่บุญนะค่ะ สาวจังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ ร้อย หกสิบปีค่ะพ่อแม่พี่น้องร้อยหกสิบปีค่ะ
คนนั้นโยกเสานี่อยู่หม่องใดก็คุณตา
ค่ะ
ประเด็นหอประชุมใหม่แหม อ๋อบ่แม่นบ่แม่นของอันนี้แม่อำเภอนี่หอประชุมใหม่แม่นบ่
คะ
ดอ่รธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัตน์กลาศรีไทย
ค่ะ คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ